สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริค่ะ ก็จะดื้อตอนที่ ยี่สิบหก ชีวิตปกติของพาดในวันทำงานนั้น มักจะเจอเรื่องที่มีปัญหาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะจากลูกค้า ทั้งพนักงาน ทั้งหุ้นส่วน ทั้งครอบครัว และที่ขาดไม่ได้ก็คงเป็นแก๊งเพื่อนที่มักจะพาปัญหามาให้อยู่ทุกครั้ง ที่ก้าวเข้ามาเหยียบออฟฟิศ แต่ในวันนี้คงเป็นครั้งแรกที่ปัญหานั้นเกิดจากคนรัก อย่า มีคนแพ้ท้องเหม็นสามีด้วยนะพี่พาด พาดเหลือบตาจากเอกสารขึ้นมองแมวดื้อที่นั่งอยู่ไม่ไกล วันนี้แมวดื้อของเขาได้รับอนุญาตให้ลางาน เพราะตอนเช้าต้องแวะไปหาหมอ ส่วนตอนเย็นก็มีนัดไปเจอกับครอบครัวของเขา หลังจากหาหมอเสร็จ เขาจึงตัดสินใจหนีบแมวดื้อมานั่งเล่นที่ออฟฟิศฆ่าเวลาแทนการกลับไปส่งบ้าน แมวดื้อเลิกอ่านกระทู้ได้แล้ว พี่พาดในกระทู้บอกว่าเขาเหม็นสามีไม่คุยด้วยเป็นเดือนๆเลย นี่นี่คนนี้บอกว่าเห็นหน้าสามีแล้วอ้วกด้วย โห มีบอกว่าได้กลิ่นสามีแล้วเหม็นเหมือนอึเลย พี่พาดกลายเป็นอึเฉยเลย ทั้งๆที่ควรจะดีใจที่แมวดื้อเรียกเขาว่าสามี แต่ไอ้ประโยคโดยรวมกับฟังแล้วอยากจะนวดขมับให้แตก ตั้งแต่วันที่ตรวจครรภ์เจอเจ้าก้อนลูกแมวในท้องยุ้ยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้แม่แมวมือใหม่กำลังอยู่ในช่วงรีเสิร์ชข้อมูลเต็มที่ อ่านมันตั้งแต่เช้ายันเย็น ต้องบอกว่าวันนั้นเขาน่ะดีใจจนคิดอะไรแทบไม่ออก รู้แต่อยากจะกอดแมวดื้อไว้แน่นๆ แต่หลังจากที่ได้พาไปฝากครรภ์ตรวจอะไรต่างๆเรียบร้อย ความเป็นห่วงจะเริ่มครอบงำ ถึงแม้จะรู้ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ของโอเมก้าคงปลุกให้เจ้าตัวระวังตัวมากขึ้น เพื่อดูแลเด็กในครรภ์ แต่พอเจ้าของครรภ์เป็นแมวดื้ออย่างตานิด เขาเลยยังรู้สึกไม่วางใจพอ และถึงแม้จะอยากไปตามเฝ้าแมวดื้อตลอดเวลา แต่สุดท้ายเขาก็ต้องปล่อยให้ตานิดไปทำงาน ไปใช้ชีวิตของตัวเอง และทำได้เพียงแค่ตามดูอยู่ห่างๆ กับคอยกำชับให้เจ้าตัวระมัดระวังเวลาเดินเหินไปไหนมาไหนให้มากขึ้น พี่พาดพี่พาด หืม พาดปิดเอกสารเมื่อรู้ดีว่าเขาคงไม่มีสมาธิทำงาน หากเจ้าตัววุ่นวายยังคงส่งเสียงเรียกไม่หยุด บ้านพี่พาดจะชอบนิดไหม ชอบสิ รู้ได้ไง ก็พี่ชอบเรา แล้วเกี่ยวอะไรวะ ครอบครัวพี่ก็ต้องชอบ จ้าบ้าแล้ว เป็นแค่อึแท้ๆ อย่าพูดจาแบบนี้นะ แมวดื้อขี้เขินโวยวายลั่นห้อง ก่อนจะก้มหน้าก้มตาอ่านมือถือต่อ อ่านกระทู้อะไรของเราน่ะ พี่ไม่ว่า แต่อย่าอ่านเยอะจนเก็บมาเครียด ทำตามที่หมอบอกมาก็พอ ตอนนี้ตานิดตั้งครรภ์ได้สามสัปดาห์กว่า อายุครรภ์ยังน้อยมาก หมอจึงแนะนำให้ระวังเรื่องการเคลื่อนไหวเป็นพิเศษ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากได้ยินหมอพูดแบบนั้นแล้ว แมวดื้อใช้ชีวิตด้วยการเดินทีละก้าวและหลีกเลี่ยงการขึ้นบันไดสุดชีวิต ตานีจะดื้อไหม พี่พาดว่า ถ้าลูกรู้ว่าจะได้ชื่อตานีก็คงจะดื้ออยู่แล้วล่ะนะ พาดได้แต่คิดในใจ แต่นิดไม่เห็นแพ้ท้องเหมือนในละครเลย ชิลมาก หมอก็บอกแล้วนี่ว่าอาการแพ้ท้องมันแล้วแต่คน และจริงๆเราแค่ยังไม่แพ้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้แพ้ อยากกินข้าวผัดปู อะไรล่ะนั่น พาดกระดกคิ้วงงเมื่อจู่ๆแมวดื้อก็เปลี่ยนเรื่องไปที่อาหาร หิวแล้วเหรอ เปล่าอ่ะ แค่คิดอยากจะกินขึ้นมาเฉยๆ เฮ้ย หรือนิดแพ้ท้อง นิดแพ้ท้องแล้วปะเนี่ย อยากกินก็กิน กินเยอะๆน่ะดีแล้ว หมอบอกว่าเราผอมเกินไป อืมแมวยังอิ่มๆไข่ตุ๋นอยู่เลย นมตาหมีกระป๋องสีชมพูนี่ก็รสเหมือนนมตาหมีปกติเลยนะ ตนิดยกกระป๋องนมที่หมอแนะนำมาขึ้นดูดก่อนจะวางลง หิวหรือยัง ให้พี่สั่งอะไรมาให้กิน แน่นอนว่าที่ถามไปไม่ได้เข้าหูคนฟังแต่อย่างใด เนื่องจากแม่แมวกำลังขยับตัวหยุกหยิกจัดท่าทางให้ตัวเองนอนบนโซฟาตัวยาว ตนิดขมวดคิ้วมุ่นเมื่อรู้สึกขัดใจกับอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ตอบไม่ได้ว่าอะไร แต่รู้สึกไม่สบายตัวเอาเสียเลย โซฟาไม่ดีเลย ตนิดบ่นหงุบหงิบก่อนจะเปลี่ยนใจขยับขาลงมานั่งทั้งๆที่ใจอยากจะเอนตัวนอน ปวดหลังเหรอ เปล่า แต่ พอนอนแล้วมันหงุดหงิด ช่างเป็นเหตุผลที่เข้าใจยากสมกับเป็นตนิด ไว้พี่เปลี่ยนโซฟา พี่พาด นิดจิตจิตท้อง จิตแบบเดียวกับที่บอกหมอหรือเปล่า อืม ทนหน่อยนะ พาดยิ้มเบาๆให้กับแม่แมวที่ร่างกายเริ่มปรับตัวเข้ากับสภาวะตั้งครรภ์ อยากกินข้าวผัดปู อ่า โอ้ปวดฉี่แมวดื้อในวันนี้ดูจะสับสนในตัวเองมากกว่าปกติหลายเท่า ด้วยความที่ร่างกายอยู่ในช่วงปรับตัว ทำให้แม่แมวทำอะไรไม่ค่อยถูกนัก ทั้งกังวล ทั้งหงุดหงิดในหนึ่งวินาที สำหรับภาพทุกอย่างที่ตานิดเป็นนั้นดูน่าเอ็นดูไปหมด แต่ในส่วนของตานิดนั้นหงุดหงิดโคตรๆ ทั้งฉี่บ่อย ทั้งจี้ท้อง ไอเด็กนี่มันจะเอาเรื่องตั้งแต่ตัวยังไม่เท่าถั่วเขียว คุณแม่มือใหม่เท้าเอวมองตัวเองในกระจกห้องน้ำ พลางคาดโทษเม็ดถั่วเขียวในท้องไว้ผ่านการตีหน้าท้องเบาๆ มันน่าเหลือเชื่อไม่น้อย ตอนที่รู้ว่าในร่างกายของตัวเองกำลังจะมีก้อนชีวิตเล็กๆค่อยๆโตขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกกังวลไปหมด กลัวว่าจะเผลอทำอะไรตามความเคยชินไป แล้วมันจะไปกระทบกับเจ้าก้อนบุ้งถั่วเขียว ก้อนบุ้ง อย่าห้าวให้มากนักตานิดลูบท้องตัวเองไปมาก่อนจะเปิดประตูออกจากห้องน้ำพอออกมาจากห้องน้ำตานิดก็ต้องผละเล็กน้อยเมื่อเจออัลฟาคู่ชีวิตยืนกอดอกรออยู่จ้ากพี่ภาคตกใจหมด ฮึ่มจะเข้าห้องน้ำต่อเหรอเปล่าพอดีที่บ้านโทรมาว่าให้พาเราเข้าไปได้เลยคุณแม่เสร็จธุระเร็วน่ะพาดตวัดมือโอบเอวบางไว้ก่อนจะค่อยๆออกแรงดันให้อีกฝ่ายก้าวขาเดินพี่พาดทวนก่อนว่าพี่พาดมีน้องชื่ออะไรบ้างนะ พีมพาคินแล้วก็ภูเขาแล้วคุณพ่อกับคุณแม่อะคุณพ่อชื่อภวัตส่วนคุณแม่ชื่อภวิดาโห บ้านพอสำเภาหมดเลยแล้วตอนนี้จะชื่อตอนนี้ได้ไหมอะก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วต่อให้ที่บ้านเขาไม่ได้ชื่อเริ่มต้นด้วยพอสำเภาเขาก็ไม่อนุญาตให้ชื่อตอนนี้นั่นหรอก งั้นเป็นชื่อตะภาพไหมมีพอพอเหมือนกันอ่า ตะภาพตะพด ตะ ตะเภาตะเภาหนูตะเภาไม่เป็นไรไว้ค่อยคิดทีหลัง พาดก้มตัวลงหอมหัวทุยเบาๆก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าของคนตัวเล็กมาถือแทนแต่จะว่าไปชื่อตะเภาก็ไม่เลวเท่าไหร่ถือว่าผ่านที่สุดเท่าที่เคยได้ยินกลุ่มชื่อตะทั้งหลายจากปากแมวดื้อตะกวดพี่ว่าเรารีบไปดีกว่าตะแกรงกินนมหมีอีกสักกระป๋องไหมเดี๋ยวพี่จะได้แวะซื้อพาดรีบเปลี่ยนเรื่องก่อนที่ชื่อลูกของเขาจะเริ่มสร้างสรรค์ไปมากกว่านี้ซึ่งแน่นอนว่าพอพูดเรื่องของกินตานิดก็เบี่ยงความสนใจไปทันทีระหว่างทางไปบ้านศูนย์รวมอัลฟาเลือดแท้ทำเอาตานิดกังวลอยู่ไม่น้อยถึงแม้อีกคนจะย้ำนักย้ำหนาว่าที่บ้านใจดีแถมยังต้องการจะเจอหน้าเขามากทั้งครอบครัวก็ตามเถอะแต่ครอบครัวที่ว่าจะหมายถึงครอบครัวแบบในซินเดอเรลล่าหรือเปล่าไอ้อยากเจอหน้าน่ะมันอาจจะหมายถึงเตรียมจิกผมแกล้งแบบในละครก็ได้หรือเปล่า ถ้าแม่พี่พาดไล่เขาไปล้างจานจะทำไงเขาน่ะเกลียดการล้างจานที่สุดในทุกงานบ้านเลยนะ กัดหลอดนมเล่นทำไมพาดขมวดคิ้วพลางเอื้อมมือไปดึงหลอดนมออกมาจากปากของโอเมก้าคู่ชีวิต พี่พาดไม่ต้องคิดมากพี่บอกแล้วว่าที่บ้านพี่อยากจะเจอเราจะตายตานิดลอบถอนหายใจเอาเถอะเขาคงคิดมากไปเองบ้านพี่พาดก็คงไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอก จนกระทั่งรถคันหรูได้เดินทางมาถึงตัวบ้านแมวตัวน้อยก็ถึงกับตกใจตาโตหูตั้งหางฟูอมก รั้วบ้านที่ว่าอลังการยังไม่เท่ากับบ้านที่ถูกดีไซน์อย่างโมเดิร์นแถมมีสระว่ายน้ำส่วนตัวประหนึ่งโปสเตอร์บ้านที่เห็นเวลาขับผ่านป้ายบนทางด่วนตานิดมองบ้านตาปริบๆก่อนจะรีบหันหน้ากลับมาทางคนขับรถพี่พาดเป็นคุณชายเหรออะไรของเราพี่พาดอย่าบอกนะว่าที่บ้านมีพ่อบ้านด้วยมีสิจ๊ากชื่อเซบาสเตียนหรือเปล่าเปล่าชื่อรุธ ว้า ป้ารุจจากในเนื้อคู่ประตูถัดไปเองเหรอ ไม่สนุกเลย คิดว่าบ้านใหญ่แบบนี้จะมีบัสเตอร์หล่อๆแบบในหนังเสียอีก พอรถจอดนิ่งตานิดก็ปลดเบลต์ออกก่อนจะลงจากรถเพื่อที่จะตาโตอีกรอบ คลังรถสปอร์ต ทั้งเบนซ์ แลมโบ้ เฟอร์รารี่ บีเอ็ม โรลส์รอยซ์ พี่พาดเป็นคุณชาย นี่เขาตกถังข้าวเหนียวเหรอ พพี่พาดทำไมรถเยอะขนาดนี้ รถพีมกับพาคินน่ะ สองคนนี้เล่นรถ อ้อ พาคินเป็นนักแข่งรถด้วย เริ่มแข่งมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่เมกาแล้ว ละเล่นรถ ราคารถพวกนี้ไม่น่าเรียกเล่นได้แล้วหรือเปล่า นะน้องพี่พาดเล่นรถแพงจัง ยกเว้นภูเขานะ รายนั้นเขาชอบมอเตอร์ไซค์จ้า ดูคติแงอ๋อ ไม่ เวสป้ากับสกูปปี้ ไอ้คันนั้น พูดจบผ้าก็ยกมือขึ้นชี้ไปที่เวสป้าคันสีชมพูซีดกับสกูปปี้ไอ้สีส้มแป๋นแหลนที่จอดอยู่แถบเดียวกันกับจักรยาน อะ อ้าว ในครอบครัวก็ยังเกิดความเหลื่อมล้ำกันเหรอ ป่ะ เข้าบ้านดีกว่า พาดใช้มือดันหลังเล็กให้ออกตัวเดิน หลังจากที่แมวดื้อมัวแต่อ้าปากค้างอยู่กับรถคันต่างๆของครอบครัว ส่วนตนิดที่เพิ่งถูกเรียกสติ ก็รีบหันกลับมาสนใจสถานการณ์ปัจจุบันทันที เขาว่ากันว่า first impression เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะงั้นถ้าเข้าบ้านไปเขาต้องไหว้ผู้ใหญ่อย่างสวยงาม พร้อมกับรอยยิ้มแสนเป็นมิตรที่ฝึกยิ้มหน้ากระจกที่บ้านมาแล้วอย่างต่ำสิบรอบ เมื่อเปิดเข้าบ้านมาตนิดก็ได้แต่ตาเหลือกกับการตกแต่ง แม้จะไม่ได้มาในทรงสีทองกับแชนเดเลียห้อยระย้าแบบในละครหลังข่าว แต่มาในทรง modern minimal ถึงอย่างนั้นเขารู้เลยว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในตัวบ้านต้องแพงมากไม่แพ้ทองจ๋าในละครอย่างแน่นอน ใจเย็นๆไว้ก่อนโยมตนิด หายใจเข้าพุทธ หายใจออกคริสต์ ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี ถ้าเรามีสติ กลับมาโฟกัส first impression เราไว้ ไหว้สวย ยิ้มเป็นมิตร grand opening พ่อแม่ตนิดมาแล้วครับตนิดที่ก้มหน้าเดินตามอัลฟาหนุ่มต้อยๆ เงยหน้าขึ้นมองหลังจากที่ถูกแนะนำตัว ดวงตากลมปาดมองด้วยความตกใจ คุณพ่อที่หน้าเหมือนพี่พาดเป๊ะๆ คุณแม่พี่พาดที่ดูเป็นฝรั่งกว่าทุกคนโดยเฉพาะผมสีน้ำตาลอ่อนนั่น ส่วนน้องชายสามคนตัวสูงปรี๊ดที่กำลังนั่งเล่นเกม Nintendo อยู่ ที่พอหันหน้ากลับมาดู ก็ทำให้เขารู้ว่าบ้านนี้ ดี เอ็น เอ อยู่บนหน้าแบบไม่ต้องสืบ แต่ถึงอย่างนั้นด้วยกลิ่นอัลฟาเลือดแท้ที่ฟุ้งตีขึ้นจมูกอย่างรวดเร็วและรุนแรงทำเอาตนิดชะงักตัวพร้อมกับดึงชายเสื้อของอัลฟาคู่ชีวิตไว้แน่น ตนิด แมวดื้อมองหน้าสมาชิกครอบครัวทุกคนในบ้านหลังนี้ก่อนจะค่อยๆกระตุกตัวพาดเบิกตากว้างรีบหันไปดูเมื่อสัมผัสได้ถึงความผิดปกติแต่ยังไม่ทันได้ถามคำถามออกไปตนิดก็ตอบด้วยการกระทำแหวะ ของเหลวจำนวนหนึ่งกระจายตัวลงพื้นหินอ่อนอย่างรวดเร็วนั่นสามารถเรียกคำอุทานจากทุกคนในเหตุการณ์ได้อย่างทันทีเป็นภาพที่รีบคว้าร่างเล็กไว้ก่อนจะค่อยๆลูบหลังปลอบแมวดื้อเป็นอะไรไม่เอาอะไรนะ ไม่เอาไม่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้ได้ไหม ตอนนี้น้ำตาคลอเขย่าแขนเสื้ออีกฝ่ายอย่างทำตัวไม่ถูกตายแล้วน้องโอเคไหมลูก คนเป็นแม่ของบ้านรีบออกตัวเดินเมื่อเห็นลูกสะใภ้ที่ยังไม่ทันได้ทำความรู้จักดีเปิดตัวด้วยการอ้วกโชว์กองใหญ่แต่ทันทีที่ตนิดได้กลิ่นอัลฟาอื่นเข้ามาเจ้าตัวก็รีบดึงแขนพาดไว้แน่นก่อนจะอาเจียนออกมาอีกรอบไม่เอาคนอื่น แม่อย่าเพิ่งเข้ามาพาดกระชับกอดคนตัวเล็กไว้แน่นก่อนจะหันไปห้ามไม่ให้คนอื่นเดินเข้ามาใกล้ฮึกแหวะตนิดกำเสื้ออีกฝ่ายแน่นพลางขย้อนของเหลวออกมาอีกรอบพาดพาน้องขึ้นไปที่ห้องเราก่อนดีกว่า อาการแบบนี้น่าจะเหม็นอัลฟาแทนที่จะตึงเครียดแต่คนเป็นพ่อกลับกลำออกมาเบาๆทำเอาพาดที่ขมวดคิ้วต้องเงยหน้าขึ้นมองเหม็นอัลฟาจะเป็นไปได้ยังไงเขาก็อัลฟา เดี๋ยวลองโทรเช็คหมอดูอีกทีก็แล้วกันแต่พ่อว่าไม่พ้นอาการนี้หรอกถึงจะอยากฟังต่อแต่ด้วยความเป็นห่วงแมวดื้อในอ้อมกอดพาดเลยตัดสินใจอุ้มร่างเล็กที่ตัวเปื้อนไปด้วยคราบอาเจียนขึ้นห้องที่อยู่ชั้นสองพอเปิดประตูเข้าห้องมาได้ตอนนี้ก็รู้สึกได้ถึงความโล่งอาการคลื่นไส้แทบจะหายไปหมด โอเคไหมไปโรงพยาบาลไหมอืมนี่โอเคแล้วยังอยากอ้วกอยู่ไหมไม่แล้วปวดท้องหรือเปล่าอยากกินน้ำไหมไม่สิเดี๋ยวพี่ขอโทรคุยกับคุณหมอก่อนมือถือมือถืออยู่ด้านล่าง พพี่พาดนิดโอเคนิดโอเคแล้วตนิดยกมือขึ้นรั้งแขนอัลฟาหนุ่มพอเห็นอีกฝ่ายกังวลออกสีหน้าชัดเจนตนิดก็ขยับนิ้วโป้งนวดมือแกร่งที่คว้าไว้ มะเมื่อกี้นิดกลัว แต่ตอนนี้นิดโอเคแล้วอย่าไปไหนเลยอยู่กับนิดก่อน น้ำเสียงออดอ้อนมาพร้อมกับใบหน้าดื้อที่เอียงซุกลงกับมือหนาทุกอย่างทำเอาผ้าทั้งใจฟูทั้งสับสนในวินาทีเดียวกันใช่ตนิดน่ารักมากไอ้ท่าทางอ้อนเหมือนลูกแมวนี่มันอันตรายจนเกือบกระตุกยิ้มกว้างถ้าอ้อนให้เขาซื้อบ้านด้วยท่าทางแบบนี้ก็คงจะได้มีโฉนดที่ดินเพิ่มทันทีในวันต่อมาแต่ในขณะเดียวกันเขาก็งงกับท่าทางอ้อนที่จู่ๆก็มาแบบไม่รู้ตัวทั้งๆที่เพิ่งอาเจียนหนักไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนอ่า งั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยแล้วกัน ภาสทำอะไรไม่ถูก แต่พอเหลือบตาเห็นคราบอาเจียนตามเสื้อผ้าแมวดื้อแล้ว เลยรีบเดินไปค้นหาเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของตัวเองมาให้ ซึ่งก็ได้มาเป็นฮู้ดขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง เนื่องจากตนิดคงไม่สามารถใส่กางเกงที่เขามีในบ้านนี้ได้สักตัว ตนิดเลือกถอดเสื้อออกทันทีกลางห้องนอน ซึ่งนั่นทำเอาภาคตกใจ พร้อมกับกลืนน้ำลายหนืดลงคอ แมวดื้อของเขาผิวขาวจั๊วะ ส่วนหน้าท้องยังคงยุ้ยนุ่มนิ่มเหมือนปกติ ถึงตนิดจะเป็นคนผอมแต่ก็มีพุงยุ้ยมาอยู่แล้ว ตั้งแต่ต้นทำให้เขาไม่สามารถตอบได้ว่าไอ้ที่ยุ้ยอยู่มาจากที่แมวดื้อกินเยอะ หรือมาจากการตั้งครรภ์ และส่วนที่ดึงสายตาที่สุดก็คงหนีไม่พ้นตุ่มสีชมพูอ่อนน่ารักนั่น อ่า อยากจะฟัดให้จมเตียงจริงๆ พี่พาดเสื้อ หืม อ๋อ อืม พาดกระพริบตาปริบๆ เมื่อถูกตนิดเร่งให้ส่งเสื้อให้ เมื่อรับเสื้อฮู้ดไปสวมเสร็จ ตนิดก็ยกยิ้มกว้าง กลิ่นพี่พาดเต็มไปหมดเลย ชอบจัง ห้องก็มีแต่กลิ่นพี่พาด เสื้อก็กลิ่นพี่พาด แมวดื้อยิ้มอะไร อยากนอนบนเตียงจัง ตนิดบ่นงึมงำก่อนจะหันตัวไปปีนเตียงขนาดคิงไซส์ที่ตั้งอยู่กลางห้องก่อนจะค่อยๆสอดตัวเองเข้าไปในผ้าห่มกลิ่นลาเวนเดอร์ ความนุ่มฟูของกลิ่นที่คุ้นเคย บวกกับอาการล้าหลังจากอาเจียนติดกันมาหลายทีทำให้แมวดื้อเคลิ้มหลับไปในทันที พาดลูบกลุ่มผมฟูไปมาก่อนจะตัดสินใจลุกขึ้นลงไปหยิบมือถือเพื่อโทรเช็คอาการกับหมอให้มั่นใจว่าไม่ใช่อาการร้ายแรงถึงขั้นต้องพาไปที่โรงพยาบาล พอได้รับการ confirm ถึงได้โล่งใจ กลับเข้าห้องนอนมาฟัดแก้มนิ่มอีกรอบ ตานีครับ อย่าดื้อกับแม่เขามาก ไม่งั้นแดดจะไม่ช่วยเรื่องชื่อของเราแล้วนะ จบตอนที่ ยี่สิบหก ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และติดตามชมต่อๆไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ